ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับชาว FC 2 ล้อนะครับกับ ช่อง วิทยาเล่าเรื่องราวนะครับทริปนี้นะครับก็จะเป็นการเดินทางระหว่างจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ข้ามฟากไปยังสปป.ลาวนะครับเราจะเข้าทาง ด่านช่องเม็กนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ก่อนออกเดินทางเราก็มีการเช็คสภาพรถนะครับให้พร้อมสักหน่อยนะฮะ
มึงเห็นบ้าอยู่ปัด
วันนี้เอาไปแค่ปิ๊บใบเดียวนะครับปิ๊บข้างซ้ายข้างขวาไม่เอาไปนะครับเพื่อเป็นการสะดวก
ใส่เลยมึงก็หันใส่เลย เก้าละมึงเก้าละเออ
ในการเดินทาง พร้อมกับผิวจราจรของ ทางฝั่งลาวก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ผมออกเดินทางเวลา 4:30 น.นะครับโดยประมาณนะฮะ ก็ใช้เส้นทาง ระหว่างหนองบัวลำภูเข้าอำเภอโนนสังอำเภอ อุบลรัตน์นะครับแล้วก็เข้าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต่อจากนั้นก็ ใช้เส้นทาง เข้าสู่จังหวัดสารคามนะครับโดย ไปทางอำเภอเชียงยืนโกสุมพิสัย มหาสารคามต่อจากนั้นก็เข้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ มีเพื่อนร่วมทริปเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือน้องบอยนะครับเรานัดเจอกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ มาแล้วนะครับ ไวจูจิว เสียงว่าเป็นรถสูบน้ำ มาแล้วนะครับ ว่ามัน อู้ยใจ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  เมื่อยไหลเมื่อยไหล
เดี๋ยวก่อนออกเดินทางนะครับ พวกเราก็ หาอะไรรองท้องกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าระยะทางยังอีกยาวไกลอยู่นะครับ
หลังจากที่ได้เจอกับน้องบอยแล้วนะครับ ทีนี้พวกเราก็ได้ออกเดินทางต่อกันเลยนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่อุบลราชธานี สำหรับ บรรยากาศในการขับรถในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 20 องศานะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการขับรถในเวลากลางคืนเช่นนี้นะฮะ และแล้วสิ่งที่พวกเราไม่อยากให้มันเกิด มันก็เกิดจนได้นะครับ เจ้ารถดีเทคเกอร์ของน้องบอยนะครับ เกิดดันน้ำมันหมดนะ ความซวยก็มาเยือนสิครับทีนี้
โชคดีที่ว่า รถบอยยังมีเชือกที่รัดสัมภาระกระเป๋าด้านหลังนะครับเหลือพอที่จะได้มัด ใส่รถผมนะครับ เพื่อที่จะ จูงรถบอยตามนะครับ ผมดู วิธีแล้วว่าถ้าจะใช้ เท้าเพื่อที่จะ ผลักดัน อันนี้คงไม่ได้เพราะว่ารถดีเทคเกอร์มี ช่วงค่อนข้างที่จะสั้นมากกว่ารถผมเลยไม่มีที่ตรงไหนเพื่อที่จะให้เท้าผม แตะเพื่อที่จะดันไปข้างหน้าได้เลยนะครับ เราจึงเลือกใช้วิธี เอาเชือกรัดนะครับ รัดใส่รถผม
คือบอยต้องจับอ่ะ
คันที่จะลากจูง
จะล็อกรถบอยไม่ได้ต้องบอยเป็นคนจับเอา
แล้วก็ ให้บอยเนี่ย ใช้มื
เขียนดึงบ่ได้
อดึงนะครับ
ฮะ
เพื่อที่จะ
เอาเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไร
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะสมมติว่าเกิด
มันจะได้ปล่อยผมได้บอย เออมันจะได้ปล่อยแต่ว่าเห็นไหมมันสั้นเกิน
ข้อผิดพลาดในการดึงนะครับถ้ามีการรัดระหว่าง 2คันเนี่ย
ที่ว่าน่ะ สั้นเกิน
จะทำให้เกิดล้มทั้ง2คันได้นะครับเราจึงเลือกใช้วิธีนี้นะครับ ก็เหลืออีกอยู่ประมาณ29กิโลนะครับจะถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ไอ้ โต๊ะอีกก็จะน่ะ เป็นอันเล่น ไม่ ซบอันนี้ละ เออคู่กันไหมพี่ ห้ามรัดเด้อ เจ้าความต้องเป็นคนดึง
พอได้อยู่ครับ ลากมาประมาณเกือบ
6 โล
ถึงอยู่เหรอ รถ
ปวดแขน
ดีแท็กเกอร์น้ำมันหมดนะครับ
ปวดแขนเลย
ของพี่ก็จะหมดเหมือนกันเนี่ย กับโชคดีครับ มี ร้าน สะดวกซื้อข้างถนนนะครับ
อุ้ย90 โล นะพี่
ตอนนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ บ้านอะไรนะครับ แต่ว่า อีกประมาณ 30 โลนะครับ ก็จะถึง อุบลราชธานีนะครับ
อือ
ร้านมิตรแท้โชห่วยนะครับ
อือ
ศักดิ์สิทธิ์มินิมาร์ทนะครับ แก้เบียร์สักหน่อยเนาะ
ในความโชคไม่ดีแต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่ในตัวนะครับ เพราะหลังจากจุดที่รถน้องบอยน้ำมันหมดนะครับ ก็ได้ลากจูงมาอยู่ราวประมาณ 6 กิโลนะครับ เราก็เจอร้านสะดวกซื้อข้างทางนะครับ บังเอิญว่า เขาก็ขายน้ำมันพอดีนะฮะ
โอ้ติดประชอบประชุมหมดแล้วโอ้แต่ เจอน้ำมันขวด งึดไหล
ครับหลังจากที่พวกเรา ได้เติมน้ำมันนะครับ เพื่อ ให้ได้พอขับถึงจังหวัดอุบลนะครับ พวกเราก็ได้เดินทางต่อเลยนะครับ ขณะนี้เวลาก็เกือบประมาณจะร่วม6 ทุ่มได้นะครับ ทีนี้พวกเราก็จะ ไปหาที่พักนะครับ เพื่อที่จะ เตรียม เพื่อการเดินทาง ต่อที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ เพื่อนัดกับทีมงานอีก2ลำนะครับ
ครับหลังจากที่พวกเราได้ขับรถ อัดกันมาก็พอสมควรนะครับ พวกเราก็เลยเลือกพักที่นี่นะครับ ผมเองก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าชื่อรีสอร์ทอะไร แต่บรรยากาศภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ คืนละ 400 บาทนะครับ ทีนี้ก็ เตรียมตัวออกเดินทางนะครับไปยังอำเภอ อะไรนะบอย อำเภออะไรนะ พิบูลมังสาหาร นัดกับพี่เอกกับกองเดชไว้นะครับ ว่าประมาณเที่ยงนะครับให้ถึง รถดีเทคเตอร์น้อย
ครับ ก่อนออกเดินทางไป อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเราก็ต้อง แวะทานอะไรสักหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ หิวข้าวกันพอสมควรอยู่นะครับ
ตอน ไปเล่า ถ้าเขา เสียการไทยเล่าไม่ได้สู้หรอก
ครับหลังจากที่เราก็ได้รวบรวมพลกันครบ4ลำแล้วนะครับก็ได้ออกเดินทางนะครับ จากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับเพื่อที่จะมาด่านช่องเม็กนะฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ จอดเติมน้ำมันนะครับ ก่อนที่จะข้ามด่าน อันนี้ ผู้กองเดชนะครับ อันนี้มาเช้านะครับ PA ของเรา จะได้หาเติมลมอยู่
ครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จนะครับเราก็มุ่งหน้าสู่ด่านช่องเม็กเลยนะครับตอนนี้ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้พวกเราก็ถึงด่านแล้วนะครับก็ไปตรวจเอกสารนะครับทางตม.ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกันเรียบร้อยก็พร้อมกันออกเดินทางแล้วแหละ มุ่งหน้าสู่สปป.ลาวนะครับทางด่านช่องเม็กนะฮะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับสับสนเรื่องของ เลนซ้ายนะฮะแต่มาบ้านเรา มาบ้านเขาเราต้องชิดขวานะครับ ตอนนี้ก็มาตรวจเอกสารของทางสปป.ลาวนะครับ ทีนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยของเรานะครับที่พวกเราซื้อทัวร์กันข้ามมา ที่เขาดีมากเลยนะครับอำนวยความสะดวกให้เราตั้งแต่อยู่ฝั่งไทย จนมาถึงฝั่งสปป.ลาวนะครับอันนี้ก็กำลังจะตรวจเอกสารก่อนที่จะเข้าประเทศเขานะครับ หลังจากที่ตรวจเอกสารเสร็จนะครับทีนี้ก็ ข้ามด่านกันแหละนะฮะ ลำแรกนี่เป็นเสียบอยนะครับลำที่2เป็นพี่เอกนักเดินทาง ลำที่3ก็เป็น กองเดชนะครับ ปิดท้ายเช่นเคยนะครับผมเองผู้บันทึกภาพนะลำสุดท้าย ด่านตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่ว่าเราได้ยื่นเอกสาร ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางเจ้าที่ฝั่งไทยเราก็ ประสานกับทางเจ้าที่ของสปป.ลาวนะครับ ตรวจแต่ละคันนะฮะก็ ข้ามนี้ยากอะไรนะครับ หลังจากที่ข้ามด่านเสร็จนะครับ เราก็มาจอดพักกัน อีก จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้เราต้องมา แลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ แล้วก็มาเคลียร์เรื่องเอกสารนะฮะสำคัญครับ ค่าใช้จ่ายในทัวร์นะฮะ
ด่านที่3 หน้าด่านเป็นแยกพี่เลี้ยวขวาไปเลย
จะตก คันละ 2,500 นะครับต่อคัน
ใช่เป็นทางดำไป
นะครับ
มันจะผ่านปราสาทวัดภูไปทางโน้นแหละ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน ว่าอุ เนี่ยกำลังคุยกับอ้ายแล้วอยู่นี่ละ
ให้กับเงินล้านเที่ยว
พี่เอก ฝากแรกนะครับ ต้องกันเบอร์
เดี๋ยวค่อยคุยกันไอ้คุยกับอ้ายแล้วก่อน
ก่อนเข้าด่านนะครับเราก็ต้อง แลกธนบัตรนะครับเป็นเงินกีบนะครับ
หน่อยคือมีแค่สองขั้นหน่อย
เพื่อสะดวก ในการใช้สอยนะครับ
สองจังไหนมันสี่ได้ครับได้ครับพับได้เลยครับพับให้มันหน่อยๆเก็บง่าย
บอย
ถ้าประกันหน่อยคือแขนสองขั้น
หลังจากที่เคลียร์เอกสารเสร็จแลกเปลี่ยนเงินตราเสร็จนะครับ ก็ เข้าสู่ประเทศลาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า เลนขวานะครับชิด ผมเองก็เป็นไม่ค่อยชินนะครับ กับสภาพผิวทางจราจรของสปป.ลาวนะฮะ แต่เริ่มต้นเข้าด่านถนนก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ครับ EP นี้เราก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เล่าเรื่องราวกันต่ออีกนะครับใน EP ที่2นะครับ ก็ให้ เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ กับเส้นทางระหว่าง หนองบัวลำภู กับด่านช่องเม็กนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะครับใน EP 2 นะครับ